ถ้าเธอหนาว เราพร้อมจะเป็นที่ซบ แต่ถ้าเธออยากคบ เราพร้อมจะเป็นที่รัก หวานเจี๊ยบจุ๊บจุ๊บยามเช้าเช้าเลยครับ กราบสวัสดีพี่ๆน้องๆชาวพระเครื่อง และ FC ที่รักทุกท่านครับ EP ที่ 38 ครับ สวยๆยามเช้าๆเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ ชุดใหม่ๆสวยๆเลยครับ 300 บาทครับ มาดูรายการที่ 1 กันเลยครับ เป็นหลวงพ่อทวดครับ กักไม้ขีดครับ หลังสถูปเจดีย์ครับ น่าจะเป็นเนื้อว่านครับ ปิดทองเก่าครับ รายการที่ 2 ครับ เป็นพระสมเด็จครับ เนื้อเก่าๆเลยครับ เนื้อเก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่ 3 ครับ เป็นพระปิดตาครับ ปิดตาเนื้อผงคุกลักเก่าครับ รายการที่ 4 ครับ เป็นพระพุทธนั่งบัวครับ นั่งฐานบัวครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ ตอกโค้ดครับ เนื้อเก่าๆเลยครับ รายการที่ 5 ครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทธโธครับ วัดบ้านไร่ครับ อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมาครับ ปี พ.ศ. 19 ครับ เหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทธโธครับ รายการที่ 6 ครับ เป็นพระกิ่งครับ เนื้อสามกษัตริย์ครับ ใต้ฐานตอกโค้ดนัมเบอร์ด้วยครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่ 7ครับเป็นพระอุปคุตครับ ด้านหลังเป็นยันครับ ยันนูนครับ อุปคุตครับเทพเจ้าแห่งโชคลาภครับ เมตตามหาอุดครับ ค้าขายร่ำรวยครับ หล่อโบราณเนื้อโลหะครับ รายการที่ 8ครับเป็นพระสมเด็จครับ สมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อหนึกหนึกนุ่มๆเลยครับ รายการที่ 9ครับ เป็นเหรียญจุฬาลงกรณ์ครับ สยามมินครับ เหรียญร5ครับ ด้านหลังเป็นช้างสามเสียนครับรศ127ครับ เหรียญเนื้อทองแดงครับ เก่าๆเลยครับ รายการที่ 10ครับเป็นพระกิ่งหล่อโบราณครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับ พระกิ่งหล่อโบราณเนื้อโลหะครับ รายการที่ 11ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อออกทองแดงเถื่อนเลยครับ รายการที่ 12ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อทวดครับ เหรียญเสมาหลวงพ่อทวดครับ ด้านหลังเป็นพระครูวิสัยโสพลครับ พระอาจารย์ทิมครับ เหรียญกระไหลเงินครับ รายการที่ 13ครับเป็นพระเนื้อผงครับ เนื้อมันๆเก่าๆเลยครับ รายการที่ 14ครับเป็นพระปิดตาครับ หลังยันนูนครับ น่าจะเป็นสายใต้ครับ เนื้อสำริดครับ รายการที่ 15ครับเป็นพระปิดตาหล่อโบราณหลังยันครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ เนื้อเก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่ 16ครับ เป็นพระสมเด็จแหวกม่านน่าจะเป็นหลวงพ่อกวยครับ เนื้อผงเก่าๆเลยครับมันๆเลยครับ หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามครับจังหวัดชัยนาทครับ รายการที่ 17ครับเป็นเหรียญเสมาครับ เหรียญเสมาหลวงพ่อจงครับด้านหลังเป็นยันครับ เหรียญที่ระลึกหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกครับ รายการที่ 18ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เนื้อมันๆเลยครับ เนื้อออกทองคำเลยครับ รายการที่ 19ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์สายลุงครับ โรยผงตะไบทองครับ สมเด็จสายลุงครับ รายการที่ 20ครับเป็นพระกิ่งหล่อโบราณครับ เนื้อโลหะครับเลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่ 21ครับเป็นพระชัยวัฒน์หล่อโบราณครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ พระชัยวัฒน์นั่งฐานบัวครับ รายการที่ 22ครับเป็นเหรียญหล่อประภามณฑลหลวงปู่สุขครับ ด้านหลังจานยันครับ เนื้อสวยๆคมๆเลยครับ เนื้อขึ้นสนิมเขียวเลยครับ รายการที่ 23 ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ300 บาททุกองค์ครับ มาใหม่ๆสวยๆเลยครับ รายการที่ 24 ครับเป็นพระขุนแผนเนื้อดินเก่าครับ ขุนแผนนั่งกุมารทองครับ เนื้อมันๆเลยครับ น่าจะเป็นขุนแผนไข่ผ่าซี่ครับ เลี่ยมกรอบเดิมๆเก่าๆเลยครับ รายการที่ 25 ครับเป็นพระปิดตาครับ ปิดตาเนื้อดินเก่าครับมันๆเลยครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่ 26 ครับเป็นพระสังกระจายครับ หล่อโบราณเนื้อโลหะครับ สังกระจายอิ่มไม่มีอดครับ เหลือกินเหลือใช้ครับ รายการที่ 27 ครับเป็นเหรียญเจริญพรล่างครับหลวงปู่ทิมอิสริโกครับ เนื้อออกเนื้อเงินเลยครับ วัดละหารไร่จังหวัดระยองครับ หลังยันครับ ที่ระลึกสร้างศาลาการประเรียนครับ รายการที่ 28 ครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ รูปหล่อพิมพ์นิยมครับ หล่อๆล่ำๆเลยครับ รายการที่ 29 ครับ เป็นพระสมเด็จครับ สมเด็จนั่งสิงห์ครับ สิงห์คู่ครับ หลวงพ่อกวยหรือเปล่าครับ ด้านหลังเป็นยันหลวงพ่อกวยครับ สมเด็จสิงห์คู่ครับ รายการที่ 30 ครับเป็นพระสมเด็จ สมเด็จขาโต๊ะครับ เนื้อเก่าๆแห้งๆมันๆเลยครับ รายการที่ 31 ครับ เป็นพระปิดตาเนื้อโลหะครับ ปิดตามัดข้าวต้มครับ รายการที่ 32 ครับ เป็นพระปิดตาเนื้อโลหะครับ หลังยันต์ยุ่งครับ เนื้อเก่าๆ เลยครับ หล่อโบราณครับ รายการที่ 33 ครับ เป็นเหรียญพระครูไพโรจน์วุฒาจารย์ครับ หลังยันต์ครับ ปี พ.ศ. 2500 ครับ เหรียญเนื้ออัลปาก้าครับ รายการที่ 34 ครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ ใต้ฐานตอกโค้ดครับ น่าจะเป็นรุ่นฟ้าคำรณครับ เนื้อโลหะเก่าๆ เลยครับ รายการที่ 35 ครับ เป็นพญาครุฑหล่อโบราณครับ กรอบเก่าครับ แตกลายงาเลยครับ พญาครุฑเก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่ 36 ครับ เป็นพระสมเด็จครับ สมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ หลังกระดานครับ เนื้อสวยๆ ครับ สวยๆ มันๆ เลยครับ สมเด็จหลังกระดานครับ รายการที่ 37 ครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณครับ น่าจะเป็นหลวงปู่ศุขครับ หล่อโบราณเนื้อโลหะเก่าครับ รายการที่ 38 ครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อแห้งๆ เก่าๆ เลยครับ มันๆ เลยครับ หนึกๆ นุ่มๆ เลยครับ รายการที่ 39 ครับ เป็นปิดตาเนื้อชินตะกั่วครับ เนื้อมันๆเลยครับ เนื้อชินตะกั่วเก่าครับ รายการที่ 40 ครับ เป็นพระสมเด็จครับ สวยๆคมๆเลยครับ มีมวลสารด้วยครับ ผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระครับ รายการที่ 41 ครับ เป็นพระหลวงพ่อโตครับ หลังรูปหัวใจครับ หัวใจดวงเดียวครับ หลวงพ่อโตเนื้อดินครับ ลงรักปิดทองครับ น่าจะเป็นพระกุครับ กุบางกระทิงครับ จังหวัดอยุธยาครับ รายการที่ 42 ครับ เป็นพระปิดตาพิมพ์ปั้นลอยองค์ครับ เนื้อมันๆเก่าๆเลยครับ รายการที่ 43 ครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์เส้นด้ายครับ เนื้อเก่าๆค่ำๆเลยครับ 300 บาทจัดไปครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ เด็ดทุกองค์ครับ รายการที่ 44 ครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อๆล่ำๆเลยครับ รายการที่ 45 ครับ เป็นเหรียญพระพุทธโสธรครับ เมืองฉะเชิงเทราครับ 2460 ครับ ด้านหลังเป็นยันต์ครับ อักขระเลขยันต์ครับ มาดูถาดที่ 2 กันบ้างครับ พิเศษครับ สวยๆ ยาวๆไปเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ รายการที่ 1 ครับ เป็นหล่อโบราณครับ หลังยันต์ครับ น่าจะเป็นหลวงพ่อทาครับ วัดพะเนียงแตกครับ จังหวัดนครปฐมครับ เนื้อออกสำริดเลยครับ รายการที่สองครับเป็นพระสมเด็จปกโพครับ หลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามครับ รายการที่สามครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่สี่ครับเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมครับ เลี่ยมกรอบเก่าครับ สามห่วงครับ หลังยันครับ รายการที่ห้าครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกั่นครับ 2469ครับ เหรียญสวยๆคมๆเลยครับ ที่ระลึกในการปฏิสังขรณ์อุโบสถครับ เหรียญหลวงพ่อกั่นวัดพญาตครับ รายการที่หกครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงครับ เนื้อเก่าๆมันๆเลยครับ สภาพใช้ครับ รายการที่เจ็ดครับเป็นเหรียญพระครูญาณวิลาสแดงครับ พ.ศ. 2503ครับ เลี่ยมกรอบเปิดหน้าเปิดหลังเลยครับ รายการที่แปดครับเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมครับ เนื้อเก่าๆสวยๆคมๆเลยครับ หลังยันครับ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงครับ รายการที่เก้าครับเป็นพระกิ่งพิมพ์แต่งครับ ต่อโค้ดด้วยครับ พระกิ่งก้นถ้วยครับ ใต้ฐานจารอักขระเลขยันต์ครับ เนื้อเปียกทองคำครับ น่าจะเป็นพระกิ่งปวเรศครับ รายการที่ 10ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ปกโพครับ เนื้อเก่าเก่าแก่งๆเลยครับ รายการที่ 11ครับเป็นพระยอดธงหล่อโบราณครับ เนื้อชินตะกั่วครับ เนื้อออกชินเงินเลยครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่ 12ครับเป็นพระปิดตาเนื้อโลหะครับ เนื้อเก่าเก่าสวยๆโดนใจเลยครับ เนื้อแก่ทองคำครับ รายการที่ 13ครับเป็นเหรียญหล่อโบราณครับ หลวงพ่อสวงครับวัดชีปะขาวครับ หล่อโบราณเนื้อโลหะครับ เลี่ยมกรอบเก่าโบราณครับ รายการที่ 14ครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ มน หลวงปู่ม่นครับ เหรียญหลวงปู่ม่นเนื้อเงิน วัดเนินตามมากครับ วัดเนินตามมากน่าจะเป็นจังหวัดชลบุรีครับ ต่อโค้ดครับ หมายเลข number ครับ รายการที่ 15ครับเป็นเหรียญหล่อโบราณเก่าครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ น่าจะเป็นพระแม่นางกวักครับ รายการที่ 16ครับเป็นรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อเงินครับ ใต้ฐานตอกโค้ด1415ครับก้นวงเดือนครับ เนื้อมันๆเลยครับ รูปหล่อปั๊มหลวงพ่อเงินครับปี 15ครับ รายการที่ 17ครับเป็นพระสมเด็จม้วนครับ สมเด็จเก่าครับ สมเด็จม้วนครับ เนื้อผงเก่าๆมันๆเลยครับ เลี่ยมกรอบเก่าครับ รายการที่ 18ครับเป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ ใต้ฐานตัวทอครับ ด้านหลังเป็นอักขระครับ เลขยันต์ครับ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้ครับ รายการที่ 19ครับ เป็นพระหล่อโบราณเก่าครับ ใต้ฐานเลข 1ครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่ 20ครับเป็นเหรียญจอบใหญ่หล่อโบราณครับ เนื้อเก่าๆสภาพใช้เลยครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ รายการที่ 21ครับเป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ วัดช้างให้ครับ เหรียญสวยๆคมๆเลยครับ รายการสุดท้ายครับเป็นตะกรุดเก่าครับ ตะกรุดหลวงพ่อเดิมครับ วัดหนองโพครับ จังหวัดนครสวรรค์ครับ พุทธศิลป์ครับ งดงามอลังการงานสร้างเลยครับ ตะกรุดหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพครับ สวยนะจ๊ะพี่จ๋าครับ สวยๆโดนใจทุกองค์เลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดหัวใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปครับ พระสวยๆราคาบางๆเบาๆยามเช้าๆครับ เจ้าของน่าจะบูชามาก่อนครับ มีเชือกสายล่มด้วยครับ ขอบคุณครับ